กินไม่หมด
อะไรนะ
อืม ปูหลน
อ๋อปูหล่นเคยกินแล้วมันก็เหมือนไอ้นี่ไง
ปูเป็นปู
ไม่มดเห็น มดเห็นเขาเขา
ไหนอะ นี่ไง
เออไม่เอาไม่อร่อยมันเป็นแบบกับข้าวที่มันมีผักไง
เป็นอาหารขึ้นชื่อของร้านปูเป็น เมื่อมาถึงแล้วแนะนำว่าจะต้องสั่งทาน รสชาติของกะทิที่คั้นกันสดๆผสมปรุงอะไรเนี่ยปรุงตามสูตรหล่นแบบไทยไม่บอกราคาด้วย
นี่ต้องมีราคา
อ่าปูม้าหล่นก็อยู่ที่ราคาสองร้อยบาท เนื้อปูหล่นก็อยู่ที่ราคาประมาณสองร้อยบาท
โอ้ยอย่าเลย
น้ำพริกปูไข่ต้องขึ้นชื่อนะ
อ้อย เราขาดข้าว <laughs> เรายังไม่มีข้าวกินเลย
Oh my god หอยเชลล์อบ
นี่คือบรรยากาศทะเล ร้านปูเป็น อยู่หาดจอมเทียน ถ้ากินกลางคืนจะบรรยากาศน่าจะดีอยู่ ข้าวยังไม่ได้หุงมั้ง